วันนี้ได้ข้อสรุปเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยคุณจุลพันธ์ประชุมเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ออกมาบอกว่าจะเปิดโอกาสให้ ทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับประมาณสิ้นเดือนมีนาคมปี68และ ผ่านกระบวนการคัดกรองแล้วเนี่ยก็จะประกาศประมาณไม่เกินกรกฎาคมปี68นะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยในระหว่างที่มีการทำและก็คัดกรองบัตรของเดิมยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับทีนี้พอบัตรของเดิมยังใช้ได้อยู่ปกติมีการเปลี่ยนแปลงครับคือคุณจุลพันธ์บอกว่ากลุ่มคนที่ได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้ว 14.5 ล้านคนคุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับรัฐจะเอารายชื่อของคุณและสิทธิ์ของคุณไปผ่านกระบวนการคัดกรอง สบายใจได้มิฉะนั้นแล้วสรุปก็คือคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดิมไม่ต้องลงทะเบียนครับ 14.5 ล้านคนแต่เอ้าใครที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือยังไม่เคยมีหรือพลาดจากครั้งที่แล้วไปนู่นนี่นั่นนะครับกลุ่มนี้เนี่ยต้องลงทะเบียนใหม่แต่จะลงรูปแบบไหนแล้วลงที่ไหนเดี๋ยวรัฐจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับประมาณต้นปีหน้าเขาจะประกาศนะว่าจะให้ลงเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับส่วนเกณฑ์ เกณฑ์เนี่ยคร่าวๆนะยังคงเป็นเกณฑ์เดิม ก็คืออายุ18ปีขึ้นไปนะครับรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีมีทรัพย์สินในวันที่ตรวจสอบไม่เกิน 100,000 บาทไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถ1 ล้านบาทขึ้นไปและไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้าน1 ล้านบาทขึ้นไปไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์อันนี้คือเกณฑ์เดิมคร่าวๆนะมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเดี๋ยวใกล้ๆประมาณต้นปีเขาจะชี้แจงมาเป็นข้อๆอันนี้คือคร่าวๆนะครับแต่ทีนี้มีปรับเปลี่ยนครับมีปรับเปลี่ยนคืออะไรโดยปกติแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับพอใครได้แล้วเนี่ยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเนี่ยก็ใช้ไปตลอดเรื่อยๆแต่รอบนี้พอทำใหม่เสร็จสรรพปั๊บเขาจะมีการทบทวนทุกๆ8เดือนหรือทบทวนอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นคนจนจริงไหมไม่จนจริงไหมเพื่อจะป้องกันไอ้พวกจนไม่จริงเข้ามานะครับก็จะมีการทบทวนเรื่อยๆเบื้องต้นก็คือ8เดือนและที่สำคัญสิทธิ์ในบัตร อ้าวมันยังคงจะเป็น300อยู่ไหมและที่สำคัญก็คือว่าไอ้บางอันที่ไม่ได้ใช้เช่นค่าก๊าซค่าเดินทางที่ มันมีคนใช้น้อยมากเนี่ยจะปรับเปลี่ยนมาเป็นช่วยเหลือยังไงเขาก็จะไปประชุมกันเหมือนกันแต่ที่แน่ๆเอาวันลงก่อนแล้วกันนะสิ้นมีนา68โอเคไหมทุกคนคนเก่าไม่ต้องลงลงเฉพาะคนใหม่โอเคนะครับ
ข่าวดีสำหรับพี่น้องคนจนทั่วประเทศนะคะ ทางด้านรัฐบาลพร้อมแล้วค่ะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีนาคม 2568 รอบใหม่ เช็คสิทธิ์ 2 กลุ่มหลักใครได้สิทธิ์รับเงินสูงสุดถึง 1,545 บาทต่อเดือน อย่าลืมตรวจสอบรายละเอียดในคลิปนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารประจำวัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม 2568 สำหรับกลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อยเตรียมตัวให้ดีค่ะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่เนื่องจากนะคะกำลังจะครบ 2 ปีหลังจากที่รอบล่าสุด ทางด้านกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อปลายปี 2565 เมื่อวันที่ 5 กันยาถึง 31 ตุลาคม โดยก่อนหน้านี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าความคืบหน้าของการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้น คาดว่าจะชัดเจนภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทั้งนี้นะคะทางด้านกระทรวงการคลังจะต้องเปิดให้ลงทะเบียนภายในเดือนมีนาคม 2568 โดยช่องทางที่จะลงทะเบียนนะคะจะให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ทั้งนี้ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะอยู่ระหว่างการศึกษาวิธีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 68 ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะเพื่อจะได้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนขณะเดียวกันนะคะได้สั่งการให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังดำเนินการตรวจสอบทบทวนหลักเกณฑ์เก่าและใหม่ เพื่อให้ควบคุมกับการดำเนินงานป้องกันไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาสวมสิทธิ์ ดังนั้นนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคนจนนะคะรายเก่าทั้ง 14.5 ล้านคนด้วย เนื่องจากรอบนี้นะคะท่านไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น ท่านผ่านเกณฑ์และผ่านการคัดกรองอัตโนมัติจากกระทรวงการคลังนะคะ ส่วนอีก 10 ล้านคนนะคะตัวเลขที่คาดว่าจะเป็นผู้ลงทะเบียนใหม่นั้น ทางด้านรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังเองก็ได้เตรียมความพร้อมในการคัดกรอง เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัตินะคะผู้ที่จะมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 2568 โดย 1 นะคะสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป 2 รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี และ 3 รายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี 4 มีทรัพย์สินเงินฝากฉลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ และ 6 ต้องไม่มีบัตรเครดิต 7 มีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมกันไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะคะ หรือวงเงินกู้ยานพาหนะไม่เกิน 1 ล้านบาท และต้องไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวด้วยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะทางด้านกระทรวงการคลังได้แจ้งตัวเลขสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสูงสุดถึงเดือนละ 4,545 บาท ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องคนจนทั่วประเทศนะคะ ที่ได้เพิ่มเงินเพิ่มสิทธิ์ในรอบนี้ ขอแสดงความยินดีด้วย หากไม่อยากจะพลาดนะคะ การอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ให้ท่วงทันเหตุการณ์ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ